สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นมาเก็บผักขี้เหล็กครับผม เก็บไปเฮ็ดกับข้าวนะครับ ให้คุณแม่เฮ็ดกับข้าวนะครับ นี่นะครับ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กก็เก็บเอาแต่ยอดมันนะครับ นี่นะครับ เก็บแต่ยอดนะครับ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ต้มให้มันหายขมนะครับ เพราะว่าผักขี้เหล็กมันจะมีรสชาติขมนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิ พายวิธีการ แกงนะครับ แกงผักขี้เหล็กให้เบิ่งนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอิหยังนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปให้คุณแม่นะครับ แล้วก็ บ่าวจิ้นก็ไปซื้อไอ้หนังงัวนะครับ มาใส่นะครับ ใส่แกงผักขี้เหล็กนะครับ ผักขี้เหล็กมันก็ ใส่ได้หลายอย่างนะครับ บางคนก็มักหมูก็ใส่หมูได้นะครับ เนื้อหมู เนื้องัวก็ได้นะครับ หรือว่า ใส่ อย่างอื่นก็ได้นะครับ นี่นะครับ กำลังงามๆนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นเก็บผักขี้เหล็กก่อนนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ ผักขี้เหล็กคุณแม่ คุณแม่หวัดดีนะครับ นี่ครับผม คุณแม่กำลังสิแกงผักขี้เหล็กนะครับ แกงบ่แม่หรือต้มไว้
ต้มไว้
อืมต้มไว้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็น หนังงัวนะครับ ภาพยนตร์วัว แกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวนะครับ ซื้อมาสองถุงได้ไหม นี่นะครับ ผักขี้เหล็ก เขาก็จะเด็ดไอ เด็ดเอาใบอ่อนมันต้มก่อนบ่แม่
เออนี่แล้ว
อืม เพราะว่าผักขี้เหล็กมันขมเนาะ ต้องต้มให้มันจืดบ่แม่
ต้มจืด
อืมรสชาติมันสิขมๆนะครับ
โอ้ยจังสิ
ก็ต้องต้มไว้ก่อนนะครับ ให้มันจืดแล้วก็จั่งแกงนะครับ นี่นะครับ คุณแม่เฮ็ดส้มผักอีกแล้วนะครับส้มผักแป้นครับ แช่น้ำเกลือบ่แม่นี่
อืม
นี่นะครับ ต้องแช่น้ำเกลือก่อนนะครับ ผักแป้นนะครับ ภาคกลางอ่ะเอื้อนว่าผักกุ้นไอ้ผัก กุ้ยช่ายเนาะ นี่นะครับ กุ้ยช่ายมาเฮ็ดส้มผักกระแซ่บเพื่อนนะครับ เพราะว่า บ่มีผักบัวบ่มีผักไอ้ ผักเอียง ผักเสี้ยนเนาะ ก็ใส่ผักแป้นเอานะครับเฮ็ดส้มผัก นี่นะครับ ต้มไว้แล้วก็จังแกงยามมื้อแลงบ่แม่ นะครับ เดี๋ยวคุณแม่สิต้มไว้นะครับ เดี๋ยวตอนแรกนะครับ เดี๋ยวก็สิแกง แกงเดี๋ยวก็บ่าวจิ้นก็สิถ่ายให้เบิ่งตอนแกงนะครับ นี่หนัง ใส่หนังวัวนะครับ แซ่บนะครับ นี่นะครับต้มผักขี้เหล็ก กำลังเดือดนะครับต้มให้มันจืดเนาะให้มันหายขมนะครับ มี กำลังบุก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  ตอนมื้อแลงก็สิมาอ่าตอนแลงก็สิแกงนะครับ อ่า แกงใส่ หนังวัว มาเบิ่งส่วนประกอบอีกอันนึงนะครับ นี่ครับผม ข้าวเบื่อครับ <laughs> ข้าวเบื่อเอาข้าวเหนียวนะครับมาแช่น้ำนะครับ มาตำ นะครับให้มันข้นเนาะ นี่นะครับข้าวเบื่อ พระเอกของ แกงผักขี้เหล็กก็คือนี่นะครับ <laughs> หนังงัว <laughs> แม่นบ่แม่ นี่นะครับ
คือมันแรกนะก็ดิ
หนังวัว ปกติเขาใส่หนังงัวนี่บ่แม่หรือว่าอย่างอื่นก็ได้
อุ้ยหนังควายพวกเขาผู้ไม่ได้เผานี่เห็นบ่ หนังเข็มนั่น
อืม อันนั้นก็ได้เนาะเป็น
เออมันหันนาน นั่นนานเปื่อย
อืม หนังควายก็ได้นะครับ
ได้หมดสีหนัง
หนังเค็มเนาะแต่แต่ แต่ เฮามาเผาเผาแล้วก็ทุบๆแม่นบ่แม่แล้วก็มาใส่นะครับมันจั่งหอมเนาะ
เออ อืม
แต่แบบถ้าคนบ่มีแข้วยำบ่ได้คือกัน <laughs> ต้องต้มให้มันเปื่อยนะครับ
หนังหมูน้อยแล้ว
อันนี้หนังงัวนะครับ ที่เขาต้มมาแล้วเนาะ
หนังหมูน้อย
ครับนี่
ต้ม
ก็มาสิใส่แกงผักขี้เหล็ก นี่นะครับกำลังต้มเปื่อย แล้วนะครับ ไอ้ที่ผมเก็บมามันหลายโพดบ่ <laughs> ทิ่มบ่
เออลายประมาณแล้วมันก็มีแฉบไปเนาะเฮ้ย
ยังเหลือ อืมนะครับ
อืม
มื้อเช้านี้ ย่านมันบ่พอกินนะครับก็เลยเก็บมาบักหลายหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ ไว้แกงกิน ยามมื้อแลงนะครับ แกงผักขี้เหล็ก แต่ไอ้ภาคกลางเขาบัดใส่กะทิเด้เนาะแม่ ถ้าถ้าคนภาคกลางนะครับเขาสิแกงใส่กะทินะครับ มันจะออกมันๆหน่อยๆเนาะ แต่อีสานเราบ่ใส่กะทินะครับ
ใช่ใช่คนมักมัก
อืม
ใส่ได้ได้เยอะ
โอ้
ซื้อได้ได้เยอะเยอะ
เจ้าเจ้าแม่เจ้าบ่ใส่บ่ซั้น
ซื้อแล้ว
เนาะ กินนี่แหละครับเอาแบบ อาหารอีสานแบบแท้ๆนี่แหละครับ <laughs> อืม เดี๋ยวเวลา แม่สิเฮ็ดกินคำหุ่นบ่อันนี้ซอยไว้ซื่อบ่
แม่สวยต้มนี่แม่ไปหายานาง
อืมเอ้าแกงผักขี้เหล็กก็ใส่ยานางผมบ่
เออ
โอ้นะครับ
นี่ว่า
แกงผักขี้เหล็กก็ต้องใส่
ยานางก็เบื่อนี่เนาะ
ไอ้ใบยานางน้ำนะครับ แล้วก็มีข้าวเบือนะครับ อืมก็คือกับแกงหน่อไม้นี่แม่นบ่แม่ นี่นะครับ
ต้มหนังชี
คล้าย
ต้มปื้อ
ๆเฮ็ดแบบเดียวกันกับแกงหน่อไม้เลยนะครับ ต้มลงไปแล้วนะครับ
ชิ้นตัวนั้นแหละตกกลาง
<laughs>
เราเอาหมากูได้สิได้นี่
อืม นี่นะครับ
กินนอน
เดี๋ยวตอนปรุงนะครับ ตอน เฮ็ดตำข้าวเบือนะครับหายานางเดี๋ยว เดี๋ยวป้าจินกับสีไทยให้เบิ่งอีก นะครับ
ต้มนี่บันนี้ก็พอแล้วทำนี่
แวะมาทักทายน้องยูโรและน้องอิตาลีแน่จักน้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวบาจินจะไปเก็บใบยานางนะครับ มาใส่แกงผักขี้เหล็ก สวัสดีครับ น้องยูโร น้องอิตาลีสวัสดีครับทำอะไรอยู่ นี่สวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว นี่นะครับน้องอิตาลี น้องอิตาลีจะมีหงอนตรงนี้นะครับ นี่ แฟนคลับจำได้ยังนี่นะครับ น้องอิตาลีน้องยูโรไม่มีนะ น้องยูโรจะ เรียบๆนะครับ นี่ <laughs> เบิ่งนะครับ ความน่ารัก ของน้องอิตาลี กับยูโร ป่ะไปหา ใบยานางกับบ่าวจิ้นป่ะไปเปล่า ป่ะไปครับไปไหม นี่นะครับ <laughs> ไปเอา ป่ะเดี๋ยวบ่าวจิ้นไปหาใบยานางนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ <laughs> อยู่แบบเป็นโพนเลยนะครับ โพนของ ไอ้ ใบยานางโดยเฉพาะนะครับนี่ เก็บ เอาใบที่มันเขียวๆนะครับ เอออุ้ยเหยียบน้ำ <laughs> นี่นะครับ ใบยานางนะครับต้นมันจะเป็นจังซี่นะครับ คุณแม่กำลังสิแกงแล้วนะครับ บ่าวจิ้นไปเก็บ ใบยานางมาเรียบร้อยนะครับ นี่ มี โทษนะครับ นี่ใส่ข้าวเบือเข้าไป ข้าวเบือแล้วก็ใส่บักพริกบ่แม่ นะครับ แล้วก็มีตะไคร้ นี่ครับใบชะอม หรือว่าไอ้ผักคะบ้านเฮานะครับ ชะอมนี่ก็ทอดไข่ก็แซ่บนะครับ ไข่เจียวใบไอ้ไข่เจียว ทอดไข่เจียวชะอมเนาะแม่เนาะ นี่นะครับ นี่ก็คือส่วนประกอบของแกงผักขี้เหล็กนะครับ ว่ามีเครื่องปรุงหยังแน่นะครับ จะมี นี่นะครับ จะมีใบผักขี้เหล็กนะครับต้มเรียบร้อย แล้วก็มีหนังนะครับ หนังวัวนะครับ ภาพยนตร์วัว มีใบยะนางนะครับ มีข้าวเบื่อนะครับ บักพริก ตะไคร้นะครับ แล้วก็ใบชะอมนะครับ ใส่น้อยนึงนะครับ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้านะครับ นั่นกระปุกปลาแดกนะครับ <laughs> นี่ครับ ต้องตำให้แหลกก่อนมันนะ นี่นะครับ นี่ก็น่าจะจืดแล้วเนาะแม่ น่าจะสุกแล้วนะครับ ไอ้น่าจะหายขมแล้วนะครับผักขี้เหล็ก นี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงแล้วก็ตอนสุกนะครับ <laughs> อย่านางเขาต้องมายี่เนาะแม่ มาขยี้เอาน้ำมันนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิด ในเมืองเนาะ ในเมืองที่เขาเฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดกับข้าวขายที่ใช้ใบยะนางนะครับ เขาก็จะใช้เครื่องปั่นเอาเลยนะครับ เครื่องบดเอาเลยนะครับ บางเทื่อถ้ามันอึดนะครับ มันบ่มีเขาก็ซื้อเอาน้ำยะนางเลยนะครับ <laughs> ตามบ้านนอกของเรามันหลายอยู่แล้วนะครับ ใบยะนาง เราบ่ได้ปลูกนะครับ มันเกิดเองนะครับ นี่ยี่เอาน้ำเขียวๆมันนะยานางนี่ก็เป็น เป็นยาเนาะแม่ เป็นสมุนไพรคือกันนะครับ แก้แบบ น่าจะเป็นยาเย็นนะ ผมว่ากินเข้าไปมันก็แบบช่วยให้แบบ ช่วยเย็นนะครับ ช่วยให้ร่างกายเรามันเย็นชุ่มคอจั่งซี้นะครับ นี่ก็จะมาผสมกับข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่อแล้วก็บักพริก ให้มันข้นๆนะครับ แซ่บนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ในเมืองนะครับ บางเทื่อเขาก็เขาบ่มีข้าวเบื่อเขาก็ใส่แป้งนะครับ ใส่แป้งมัน ใส่แป้งให้มันข้นเนาะ แต่มันก็มันก็บ่แซ่บคือ คือข้าวเบื่อกับ กับไอ้ใบยะนางนะครับ นี่นะครับส่วนประกอบ เอา ข้าวเบือตำลงไปกับหนังกับผักขี้เหล็กนะครับ แล้วก็ใส่ ใบยะนางนะครับน้ำยะนางลงไปนะครับ นี่ ส่วนผสม แกงผักขี้เหล็กนะครับ ใส่เบิดเลยนะครับ อืม แซ่บแน่นอนครับ <laughs> นี่มีหัวหอมนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ข่างไฟนะครับ
ยุคใหม่เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
<laughs>
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อย
นี่นะครับ แกงผักขี้เหล็ก สุกเรียบร้อยนะครับ แกง ผักขี้เหล็ก มากิน
น้อยๆอย่าพาวแล้วมันห่อนได้
ชิมก่อนนะครับ
มันเย็นก่อน จางถิ่ม
อืม ขมมันล่ำเลย
จางบ่
เดี๋ยวชิมก่อน จางอยู่แม่
น้ำปลาเนาะหรือว่าปลาแดก
น้ำปลาน้ำปลา นี่นะครับ พอแล้วพอแล้ว เรียบร้อยนะครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง นี่ไว้กินยามมื้อแลงนะครับ
ขึ้นเว้นได้บ่เนี่ย
อืมครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮ็ดหยังกินหรือว่า บ่าวจิ้นไปเฮ็ดอีหยังนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นเด้อครับ ขอบคุณครับ
แม่